โอเคพี่น้อง แล้วเก็บบักเวอร์สักลูกหน่อย เผื่อจะได้แบบ ไปทำลาบ ดกนะคะเนี่ย ลูกใหญ่อยู่นู่น ไม่เป็นไรเดินทางนี้ ตอนนี้เดือนเมษานะคะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่า กล้วยอะยังเหลือไหม บางที ญาติก็มาตัดเอาไปแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าตรงนี้แก่ไหม อันนี้อ้อไม่แก่เลย เดินไปอีก โอ้เจอแล้วนุ่นเนี่ย Over there.
อือฮะ
โอเค คุณผู้ชม ค่ะมาถึงแล้วนะคะ
เออ
ตรงที่ มีกล้วยที่แก่พอจะ
too much too much
ดูซิตอนนี้ที่มันแก่กี่
ไปเอาคุณก้อนไปเอาคุณก้อนอันนี้บ่ปันไหน
เอาแค่หนึ่งก่อนก็ได้ เอาหนึ่งก่อนก็ได้วันหน้าก็มาเอาใหม่
อันนี้
ให้มันทยอยสุก
ไม่ ยังไม่แก่จัดเออ
ยังไม่แก่ อันนี้ยังไม่แก่
แก่ยังไม่ดีนู่น อันนี้งัวดึงมือเข้าต้น
โอ้โน่นเห็นแล้วที่มันแก่นู่น
เออนี่นี่เด้อสองสามอันเด้อนะแปะ
ยูชุด จ้ะ
เด้ออันนี้บ่ปันไหนแต่ว่าก็ต้องตัดโลดบ่
จ้ะ บ่
เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเอามือนะเพราะว่ามันแก่คัก
บ่แม่น เออให้มันสุกให้มันแก่
จ้าทางคุณเหลืองแล้วนั่นสามอันน่ะเด้อตัดเอาเบิดเลยนั่น
เออ just ฮะ
เออตัดเอาเบิดเลยสามอันนี่
just this one this one this one เอาสองอันก่อนก็ได้
หืมพุ่นน่ะโตพุ่นจะเหลืองแก่แล้วเด้
บ่ อันนั้นเอาไว้ให้มันกินตัวนี้ก่อนนะ อันนี้แหละที่มัน เลี่ยมมันหุ่มแล้ว
แต่ว่านั่นก็แก่แล้วเมื่อวานนี่เอาเห็นกล้วยเออลืมตัดให้ยายแก่
แต่ ขาไอ้ขาเป็นแผลกับคุ้มอยู่ดอก
อ่ะ นี่แหม่ฮะตัดพี่แหม่เออ
แม่น
นั่นแหละ
อยากตัดเอง
โอเค
โอเค one enough today or two?
นี่ อันนี้บ่ เอานี่
Tomorrow พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เอาอันเดียวเนี่ยเหรอ
โอเค เออวัน เดียว
for one เหรอ
อืม yeah
today for one เหรอ
yeah
เออ ไปกิน
แกกินก็ประมาณหนึ่งลูกหรือสองลูก
กินเบิดแล้วค่อยมาเอา
เออ ใช่
for one เออ finish เราจังมาเอาไหมนี่
Yeah, you can get out here, Martin.
เออ นี่นี่ออกไปนี่ เบิ้งลวดหนามเด้อของ
โอเค ขอบคุณค่ะ วอกวอกวอก
มาออกมา
คุณผู้ชม
เกี่ยวข่อยกะย่าน
พี่สาว <laughs> พี่สาวกับน้องเขย พากันช่วยกันตัดกล้วย โอเค ขอบคุณนะคะ ที่รับชมค่ะ พามาตัดกล้วยสวนของเราเองค่ะ นี่บ้านพี่สาว นี่บ้านของเรานะคะ มีคนเช่าอยู่ แล้วก็นี่บ้านพี่สาวอีก พี่น้อย บ้านฝรั่ง เดี๋ยวเราจะไปหาแกอยู่ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ